น้องจะว่ามาเอาลำมันเด้อมาซื้อเด้อลำมันเบิ่งหัวมันอุ้ยอันนี้ข่อยคือสิบ่ขวดมันขวดยาก <laughs> อุ้ยสิเฮ็ดจังไดนี่สิเอาหนีเบิดอุ้ยคือสิได้อีนี่ฮาด
โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง
อุ้ยอุ้ยตายตายตาย
เบิ่งในหัวมันอู้ <laughs> เกิงบ่ได้พี่น้องเกิงบ่ได
โอ้้ย
อู้
โอ้ยโอ้ย
ยเบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
พี่น้องเบิ่งแน่อีเหลืองนี่นี่พี่น้องพันธุ์อีเหลืองค่ะพี่น้องเบิ่งหัวมันเบิ่ง
เบิ่ง
เบิ่งแน่พี่น้องนี่เบิ่ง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 พี่น้อง
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
เอื้อยข่อยงัดบ่ขึ้นล่ะ
โอ้ยตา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 ย
อาปองว่าบ่ไหวเด้นี่เฮ็ดมันแม่เปว่าซั่นอาปองว่าเพราะว่ายุกบ่ขึ้นแล้วว่าพี่น้องอาปองแล้วว่ายุกบ่ขึ้นแล้วว่าสิได้
ป้า เออ
กองกองไว้แล้วก็คอนคอนได้แล้วว่า
โอ้ยตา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 ย
ซีดบ่ขึ้นพี่น้องซีดบ่ขึ้น
ตายโอ้ยเกือบอบตเสียล่ะ
เบิ่ง
<laughs> เกือบอบตเสียเลยพี่น้องเอ้ยมาเจอของไง
โอ้
เฮ้ย
หันมากบ่แม่นบ่ของใหญ่นั่น
โอ้ยมันก็มักแต่แนวมาแบบจังซี่มันก็บ่มักจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยจังว่าผู้ขาหั่นเฮ็ดมันผู้ขาบ่เอาหัวใหญ่มันเมื่อยถ้าเบิ่งบัดหัวมันผู้ขานี่หัวมันแม่เป๊ะเบิ่งเบิ่งโอ้โอ้ย
หัวมันท่านประธานค่ะพี่น้อง
สมชื่อว่าเพิ่นเป็นประธานอยู่เด้อ
เบิ่ง หัวมันท่านประธานอีเหลืองเด้นี่พี่น้อง พันธุ์อีเหลืองเบิ่งแน่เอื้อยข่อยยุกบ่ขึ้นพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเบิ่งอู้
เฮ้ยมาซอยกันเด้อ
อีเหลืองเด้นี่พี่น้อง อีเหลืองของคนอื่นสั้นๆป้อมๆอีเหลืองแม่ข่อยนี่ยาวอาดลาดเด้อพี่น้อง
ท่านประธานไปท่านประธานเอ้ยเจ้าอย่าเฮ็ดท้อแบบจังซี่
อีเหลือง อีเหลืองแม่ข่อยนี่ยาวอาดลาดพี่น้อง มาเบิ่งเด้ออีเหลืองของคนอื่นนี่สั้นๆป้อมๆพี่น้อง เบิ่งอีเหลืองแม่ข่อย เบิ่งพี่น้องยาวอาดลาดปุ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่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 พี่น้องเบิ่งแน่ <laughs> พากันเบิ่ง
โอ้ย
<laughs> เอื้อยข่อยว่าบ่มักมันหัวใหญ่พี่น้องมักแต่อย่างอื่นหัวใหญ่ว่าซั่นตัวนี้บ่มักค่ะพี่น้องเบิ่งแน่
แบบ แบบจังซี่ข้อยบ่มักพี่น้อง <laughs> ข้อยเมื่อยข้อย
<laughs> มันโยกยากว่าซั่นมันกึ่งยากพี่น้องเบิ่งมันซะมันคือโพดคือโพดให้มันแม่ข่อยพี่น้องพัน
หมดเจ้าเอ้ยข่อยตัดลำมันไว้ข่อยสิขายเบิดข่อยบ่เอาพันนี่
<laughs>
ข่อยสิขายมาเอาข่อยบ่เอา
หัวใหญ่คักพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง
ข่อยบ่เอาข่อยบ่เอาพันนี่ข่อยสิขายเบิดลำมัน
ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ทุกคนดูสิคะดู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 
โอ้ยโอ้ยบ่
พันธุ์อีเหลืองพี่น้องอุ้ยเอื้อยข่อย <laughs> แอลไปละพี่น้องแอลไปละแอลไปละพี่น้อง พี่น้องพวกนี้ <laughs> คือ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเบิ่งเอื่อยคอยเบิ่ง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 พี่น้องเบิ่งเฮ้ยพี่น้องเอ้ยคือโผดคือโผดแต่มันแม่คอย
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
<laughs> เบิ่งพี่น้อง
ทั้งขาวทั้งดำ
<laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนโอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ